ครับ ใช่ มาแวะเยี่ยมโครงการก่อสร้างบ้านพักตากอากาศ ของคุณวราพรและคุณสิริศักดิ์ธาราธาน ความคืบหน้าไปได้ พอสมควรแล้ว สวัสดีครับ ช่างสำรวยใช่ไหม ครับสวัสดีครับช่างสำรวยนะ อืม ผมพี่ชาย อ๋อครับ ดีดี อ้าวรอคอนกรีตออกมาได้สวยดิ นะ ติดริมน้ำนี่น่าจะเป็นศาลานั่งเล่น เย็นๆตกปลาได้
ตอนเนี่ยป๋า มันถูกตอนแล้วพอถูกตอนมันก็เป็นหมูเป็นธรรมดา
อะไรหมูอะไร